สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันหยุดนะครับ วันเสาร์ทักทายกันนะครับ ตอนนี้ทำ YouTube อยู่นะก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ทยอยตอบและชมคลิปพี่ๆน้องๆ เยอะมากนะครับ ย้อนหลัง 6 เดือนแล้ว <laughs> เมื่อวานก็เพิ่งไปดูคลิปของพี่ๆตั้งแต่ 6 เดือนที่แล้วนะครับ กินมาม่าร้อนๆด้วยกันนะครับ จองใส่แก้วเลยนะครับ มาม่ากับกาแฟดำ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยกาแฟดำแล้วปะเนี่ย ตบท้ายด้วยกาแฟดำนะครับไม่ใส่น้ำตาล ทักทายกันสัก5 นาที10 นาทีนะครับได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับไม่รีบ วันนี้ก็จะเดินทางไกลกลับบ้านนอกนะครับก็ อาจจะมีการตั้ง กล้องนะครับ ไลฟ์บรรยากาศถนนหนทางให้ชมนะครับว่า ถนนหนทางบ้านเรามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็น่าจะวิ่งเส้น24นะครับไปทาง นะครับศรีสะเกษนะครับ แซ่บ อ๋อครับวันนี้ก็ขอจบนะครับไลฟ์สั้นๆนะครับ ประมาณสัก7 นาที นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปก็ธรรมดานะครับ ว่านานๆมาขึ้นไลฟ์ครั้งหนึ่งก็จะไม่ค่อยมีคนเข้ามาชมเท่าไหร่แต่ คนไหนมาชมย้อนหลังก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไป นะครับ บ้านท่านตามกฎนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณหนึ่งคนดูที่เข้ามา ผมจะลงไลฟ์แล้วนะครับ7 นาทีพอดีนะครับ ก็ ขอขอบคุณหนึ่งท่านนะครับ ที่เข้ามาส่งกำลังใจผมสวัสดีครับ